ต่อไปนะครับ จะทำการติดตั้ง MySQL สำหรับ Visual Studio นะครับ แล้วก็ MySQL Server ด้วย ซึ่งก็จะมัดรวมเลยนะครับ โดยเราจะทำการดาวน์โหลดตัว MySQL Installer นะครับ ให้พิมพ์ใน Google นะครับว่า MySQL Community Download จากนั้นก็ search ก็จะเป็นการเข้าสู่ลิงก์นี้นะครับ dev.mysql.com แล้วก็ตามด้วยดาวน์โหลด คลิกเข้าไปนะครับ ผมจะแนะนำให้ติดตั้งตัว MySQL Installer for Windows นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อคลิกเข้าไปนะ ดูตรงนี้นะ ตรง Information เนี่ย เขาจะทำการติดตั้งตัว MySQL Server ให้เราด้วย ติดตั้ง MySQL Connector Net ให้เราด้วยนะครับ ใช้สำหรับการเชื่อมต่อกับ C# แล้วก็ VB เนาะ จากนั้นก็ติดตั้งตัว mysql workbench และก็ฐานข้อมูลตัวอย่างด้วยนะครับ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับการออกแบบและสร้างฐานข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค ก็มี sample database แล้วก็คำเอกสารด้วยเนาะ ดังนั้นเราจะมาทำการดาวน์โหลดตัวนี้เลยเนาะ ตัว 435.7 เมกะไบต์เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ดาวน์โหลดตรงนี้ตัว MySQL Installer นะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดทีละตัวนะครับ back กลับไปก่อน ซึ่งมันเยอะเห็นไหมครับเนี่ย เราจะต้องไปคลิกทีละอันนะ MySQL Workbench ก็อันหนึ่ง MySQL for Visual Studio ก็อันหนึ่งConnector Net ก็อันหนึ่ง ซึ่งแบบนี้ไม่ไหวนะครับ เยอะเกินไป เราติดตั้งทีเดียวเลยให้มันจบก็คือตัวนี้ MySQL Installer for Windows คลิกเข้าไป แล้วก็ทำการดาวน์โหลดตัว 435.7 เมกะไบต์ตัวนี้มานะครับ คลิกดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ก็ทำการคลิกตรง no thanks ตรงนี้นะครับ just start my download นะครับ เราไม่ต้องการที่จะสร้าง account ลงทะเบียนอะไรต่างๆเนาะ เรามาตรงนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดอย่างเดียวปึ๊บจากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ไฟล์ค่อนข้างใหญ่ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเราก็จะทำการติดตั้งนะครับ ให้คลิกที่ตัวไฟล์ MySQL ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาเขาก็จะทำการเตรียมความพร้อมนะครับตรงนี้เนาะในส่วนนี้นะครับผมจะทำการเลือกตัวที่เป็น full ตัวนี้เนาะเนื่องจากว่าผมต้องการพวก sample database อะไรด้วยเนาะ ก็เลือกตรง full ตรงนี้กด next นะครับ จะพบว่ามีการติดตั้งตัว MySQL Server 8.0.28 เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวจัดการฐานข้อมูลนะครับ mysql workbench 8.0.28 ด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นก็กด next นะครับผม แล้วก็ตอบ yes ไป นี่คือตัว Product ต่างๆ ที่จะทำการติดตั้งนะครับ ก็จะพบว่ามันเยอะนะ นั่นคือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดตัว MySQL Installer นะครับเราก็ดาวน์โหลดมาทีเดียวแล้วก็ติดตั้งทีเดียว แล้วก็กด execute ได้เลยครับ ตรงนี้ก็ให้ทำการรอสักครู่นะครับ จะดูตรงนี้นะ progress ตรงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จในการติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าในการติดตั้ง Product ต่างๆนะครับ ก็จะ ติดตั้งลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามนี้เนาะ ready to install ตรงนี้เห็นไหมครับ สังเกตนะครับตัวที่ 3 จะเป็น MySQL for Visual Studio นะครับเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น 1.2.10 ตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นตัวเวอร์ชันที่ support กับ Visual Studio 2019 นะครับผมตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ การติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด next ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า Product ต่างๆ นั้นพร้อมที่จะทำการตั้งค่าได้แล้วเนาะเราก็กด next เข้าไปนะครับ ในการทำงานกับฐานข้อมูล MySQL นั้นพอร์ตเริ่มต้นก็จะเป็นพอร์ต 3306 นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็กด next ไปได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า password นะครับ ก็กด next ไป ให้เรา ตั้งค่า password ของเราเองนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น root password นะครับตัว account ก็จะเป็น root นะครับ แล้วก็ password ก็กำหนดได้เองเลย ตรงนี้ จากนั้นก็กด next นะครับ ตัว service นะครับก็จะเป็น MySQL 80 นะครับ ตรงนี้ ก็ติ๊กตรง start the MySQL server at system startup นะครับ เปิด Windows ขึ้นมาก็ให้ run service ของ SQL Server ทันทีเนาะ กด next เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด execute จากนั้นก็กด finish นะครับ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของการ config MySQL Server นะครับ จากนั้นก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรการที่จะต้องตั้งค่านะครับ ก็กด finish ไป เหลือตัวสุดท้ายเนาะจะเป็น sample and example นะครับ ก็กด next ไป ตรงนี้ ให้เราทำการป้อนตัว password ที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็กดเช็คดู ตรงนี้ก็แสดงว่าการเชื่อมต่อกับ MySQL Server ผ่านนะครับ ถ้าเราป้อน password ไม่ถูกก็จะไม่ผ่าน เวลาที่เราไปเขียนการเชื่อมต่อ C# กับ MySQL นะครับ เราจะต้องจำตัวนี้ให้ได้นะ username เนี่ยเป็น root password นี่ก็เป็น password ของเราเองที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับจำให้ได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้น status ว่า connection succeed ก็กด next นะครับ จากนั้นก็กด execute รอสักครู่หนึ่ง จากนั้นก็กด finish นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กด next เข้าไป ตอนนี้เขาจะบอกว่าการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรากด finish เนี่ย ให้ทำการ start mysql workbench after setup นะครับ ก็คือให้เริ่มโปรแกรม mysql workbench นั่นเอง แล้วก็เปิดตัว mysql shell ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะติ๊กไว้อย่างนี้นะครับ ปล่อยให้เขาเด้งขึ้นมาเนาะ ถ้าผมกด finish เนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมา ปล่อยนะครับ กด finish ไป เห็นไหมฮะเนี่ยตัว shell แล้วก็ด้านหลังเป็น mysql workbench เป็นตัวจัดการฐานข้อมูลนั่นเองตอนนี้เปิดขึ้นมาเฉยๆนะ ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ตัว mysql workbench ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลก็ให้กดตัวนี้นะ local instance เนี่ย ชื่อ service เมื่อกี้ก็เป็น mysql 80 กดเข้าไป password ของเรานะครับ เมื่อกี้สังเกตนะตรง user นี่เป็น root ตรงนี้เป็น port 3306 ปกติ password ก็ของเรา ผมจะลองป้อน password ผิดนะครับ แล้วกดโอเค เขาก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้แสดงว่า password ไม่ถูกต้องเนาะก็กดใหม่ อันนี้ลองดูอีกครั้ง ถ้าเราต้องการให้ mysql workbench จำรหัสผ่านก็กดตรงนี้เนาะ แต่สำหรับผมไม่ต้องการให้จำเนาะ ผมจะป้อนทุกครั้งนะ ก็ปล่อยว่างไว้ กดโอเค ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพบว่า เมื่อเราล็อกอินเข้ามาใน mysql workbench เนี่ย เขาจะเปิดตัว query 1 ให้เราเนี่ยอัตโนมัติ เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานเนาะ สำหรับที่จะ เขียนคำสั่งต่างๆ นั่นเองนะ query window ผมยังไม่ได้ใช้ผมปิดไป มาดูตรงนี้ พวก sample database ต่างๆ ก็จะถูกเปิดออกมาเนาะ เขาก็จะปรากฏแถวนี้นะครับ โอเคก็ปิดไปนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ทำการ restart เครื่องก่อน 1 ครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการใช้งาน เขียนคำสั่งต่างๆเนาะ ก็ให้ทำการ restart ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ